สวัสดี ดูคนดู ค่ำคืนแสงสี สวยงาม มองไม่เห็นสระน้ำ
จังหวัดนคร จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ คุณยายบอก กระจกใกล้ๆ มองไม่ค่อยเห็น ชั้นเท่าไหร่นะคุณยาย
ชั้น 10 ชั้น 7
ชั้น 8 นครสวรรค์ ดูแสงสี เหมือนในกรุงเทพไหมเพื่อนๆ
มีอะไรบ้าง
ไปฝั่ง ดูฝั่งนี้ด้วย
สวย
สวย เดี๋ยวจะไปเที่ยวนู่นวัดอะไรนะ เห็นภูเขานู่น กลางคืนมองไม่เห็น เดี๋ยวกลางวันจะถ่ายให้ดูอีกที กระจกมันเป็นนั่น เดี๋ยวกลางวันจะถ่ายให้ดูใหม่นะ
สวย
ดูฝั่งนี้ ชั้น 8 นะเพื่อนๆ ตรงนั้นใช่สระว่ายน้ำไหมคุณยาย ตรงข้างล่าง
อธิบาย
ที่จอดรถกว้างดีเนาะ ก็มีเงียบดี เปิดหน้าต่างได้ มีเสียงรถ ก็อากาศเย็นสบายดี รถก็ไม่เยอะนะ ตอนกลางวันจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ